การฉีดยาอินซูลินโดยใช้ปากกา Novo Nordisk PenFlow มาดูส่วนประกอบของปากกานะคะ จะมี สาม ส่วนนะคะ อันแรกก็คือด้ามจับที่จะมีสเกลบอกฉีด บอกปริมาณยาฉีดนะคะ ที่มีด้ามจับที่สามารถดึงออกได้ปลดล็อกนะคะ ไว้หมุนยูนิตฉีดยา ส่วนที่สองนะคะ ก็จะเป็นหลอดสำหรับบรรจุหลอดยานะคะ อันที่สามก็จะเป็นปลอกสวมปากกานะคะ ยาฉีดนะคะ จะมีลักษณะเป็นน้ำขุ่น หากไม่ขุ่นเราสามารถกลิ้งบนฝ่ามือได้นะคะ จนกว่าลักษณะยาจะขุ่นทั่วหลอดนะคะ แต่ว่าหลอดนี้เราแบ่งใช้ไปแล้วนะคะ เพราะว่าใช้ในการสาธิต วิธีประกอบนะคะ ก็จะนำหลอดยานะคะ ที่เราได้นะคะ มาใส่กับตัวบรรจุหลอดยานะคะ โดยตั้งตัวสังเกตจากตัวเลข ห้าสิบ จะอยู่ข้างล่าง สามร้อย จะอยู่ข้างบนนะคะ ตรงจุกหลอดยานะคะ จะพ้นออกมาเพียงเล็กน้อยนะคะ จากนั้นให้นำด้ามจับปากกานะคะ หมุนเข้ากับหลอดบรรจุนะคะ แล้วก็จะได้ยินเสียงคลิกนะคะ เข็มฉีดยานะคะ เราก็จะแกะออกนะคะ เป็นลักษณะนี้ แล้วก็หมุนให้สนิทนะคะ หมุนให้สนิท ฟิกตรงบริเวณหัวเข็มนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่านะคะ แน่นดีนะคะ อันนี้เราสามารถถอดออกดูได้ อันนี้เข็มจะมีลักษณะเล็กมากนะคะ สามารถปิดไว้ได้ แล้วก็มีปลอกสวมนะคะ สวมไว้ให้เรียบร้อยจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเราประกอบเสร็จนะคะ การเตรียมการฉีดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับเช็ดบริเวณผิวที่จะฉีดนะคะ แล้วก็สำลีนะคะ เตรียมให้เรียบร้อยนะคะ ตัวสาธิตเราวันนี้นะคะ เราก็จะหมอนแดงนะคะ มาสาธิต จะเห็นตรงจุดนะคะ จุดที่เราจุดไว้เนี่ยก็คือสมมุติให้เป็นบริเวณสะดือนะคะ เราอาจจะวัดหาตำแหน่งที่ฉีดนะคะ วัดห่างออกจากสะดือประมาณสอง สองนิ้วนะคะ สามารถฉีดได้นะคะ โดยที่วนบริเวณฉีดนะคะ ได้นะคะ ปากกานะคะที่เราเตรียมไว้นะคะสำหรับฉีดนะคะ ตรงด้ามจับก็เอาไว้สำหรับหมุนยูนิตฉีดนะคะ เวลาเราจะหมุนให้เราปลดล็อกก่อน แล้วก็หมุนปากกานะคะไปด้านขวานะคะ หมุนปากกาขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเข็มฉีดนะคะ เข็มฉีด ที่เราจะฉีดยานะคะ เบาหวาน สมมติว่าตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ฉีดสำลีชุบแอลกอฮอล์ แล้วก็เช็ดวนเป็นก้นหอยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปักปากกาลงไปในลักษณะตั้งตรง กดลงไปนะคะ กดไม่ห้ามเอียงนะคะ อันนี้อันนี้ให้เห็นสเกลนะคะ จะเห็นว่าสเกลนะคะ เรากดติดลงไปให้มันสนิท เสร็จแล้ว ก็ฉีดเข้าไปนับหนึ่งถึงสิบวินาทีค่อยถอยเข็มออกนะคะ จะเห็นว่าสเกลจะวิ่งกับเลขศูนย์นะคะ เข็มฉีดยาจะวิ่งกับเลขศูนย์ ส่วนบริเวณปลายเข็มเราก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปอกสวมปากกานะคะ สวมปากกาให้เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ในการฉีดยาเบาหวานอย่างง่ายโดยใช้ปากกา Novo Nordisk Pen โฟร์ แล้วก็เก็บนะคะให้เรียบร้อย ห่างไกลจากมือเด็กนะคะ เพราะว่าเป็นยาที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้